สบายดีพี่น้อง มาตกกล้ามื้อนี้
ตามก็มีผู้บ่
สายยางเจ้าคือเป็นวงกลม
เนี่ยเฮ็ดใหม่เพิ่งได้
ตอนนี้บ่าวไวกำลังม้วนสายยางเนาะ
คงอยู่วางเครื่องลำตัวนี้ เครื่องลำตัว เออ ส่วนตัวนั้นให้มันนอนอยู่ดินเลย นั่นแหละ พอน้ำ เออ
บ่าวไวกำลังอันแส่สายยางเนาะ บ่าวไวจะไปยืมท่อลุงตุงอีกแล้วบ่นี่
แม่น ยืมท่อลุงตุงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ลุงตุงเพิ่นบ่ทันอันน่ะตกบ่
ยัง ยังบ่ทันตก
ก็เลยให้เจ้ายืมมาซะก่อน
แม่น
จักมื้อเพิ่นก็สิตกแล้วเนาะ
ตกแล้ว มันมีน้ำ
โอ้ย หมวกก็ขาด ยังบ่ได้มี สบายดีเด้อพี่น้อง มาเป็นตากล้องให้บ่าวไวเนาะ หมวกขาด ยังบ่ได้หยิบเลย ใส่แล้วบ่คักเนาะ หมวกขาด สิหาหยิบเลยบัดเมือ อันนี้บ่าวไวเพิ่นกะหัดสายยางเนาะ ท่อนี้ย้ายแล้วเบิดวะ อ๋อ ยังเหลือแต่ติดเครื่องบ่บัดนี้ จะหัดอันนี้แล้วก็ติดเครื่องบ่
อันนั้น อ๋อ เครื่องได้แล้ว
มีสายยางอยู่ลุ่มบ่ ท่อมันยังขึ้นมาเทิง
แม่น สายยางสามท่อนพี่น้องเอ้ย
อยู่ลุ่มนะ
ประมาณ 200 กว่าเมตร เฮ็ดนี่ อิหยังเนาะ จังหวัดเชียง
จักแล้ว เฮากะนำบ่าวไวลงไปเนาะ เพิ่นไปส้น บ่าวไวเพิ่นสิไปอันขูดน้ำแล้วเนาะพี่น้อง ไปติดเครื่องล่ะ ก็ยืมท่ออ้ายตุงมาคือเก่า ปีนี้เนาะ เฮาก็ยังบ่ได้มีงบซื้อท่อเลย ยังบ่มีเงินซื้อท่อน้ำเลยเนาะ ก็ยาวเติบไกลเติบเนาะ ปีนี้ฝนยังบ่ตกเลยพี่น้อง ไฮ่นาก็แห้งขาวแต้นแต้นแต้นเนาะ อยู่หนองเฮากะ อันนี้สายยางเฮาเองเนาะ เป็นสายผ้าตัวนี้ เป็นสายผ้าเนาะ สายที่เฮาต่อออกไปอัน โตออกแต่ท่อไปท่งนาน่ะ เป็นอันนั้นเนาะ เป็นสายยาง ตอนที่เฮาซื้อมากับจักรเนาะ อันนี้สายผ้าเฮาซื้อมาต่อปีกายนี่เนาะ แต่ก็ยังบ่ถึงน้ำพี่น้อง ยังได้ไปยืมท่ออ้ายตุงคือเก่าเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดห้วย มาเบิ่งส่องเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าน้ำอยู่ห้วยหลายบ่ คือสิบ่หลายดอกเนาะ ฝนก็บ่ตก อ้าโต บ่าวไวลงจนคุ้งห้วยพุ้น ปกติจักรเฮาสิตั้งอยู่
หม่องตีนโตแหละ
หม่องอีเป้านี่เนาะ ปกติตั้งจักรอยู่ในหั้น ปีนี้ลงฮอดลุ่ม นี่เนาะพี่น้อง ปกติเฮาสิตั้งหว่างใกล้ๆเกิบบ่าวไวนี่จักรเนาะ ปีนี้ลงอยู่ลุ่ม ดันขนาดได้นี่ ดันแนวนี้ เบิดน้ำมันหลาย สิบ่ได้กินปลาบ่เนาะหมี
บ่ได้กินดอก
น้ำห้วยก็มี
น้ำหลายเนาะหมี
โอ้ น้ำบด น้ำบกแนวนี้สิบ่ได้กินปลาบ่เนาะบ่าวไว
น้ำ
ไปหาส่องเห็ดปวกแล้วหมี ถามตัวเองก็สิจักแล้ว
ยัง เบิ่งหั่นน่ะ มีของเจ้าหาว่า จับขึ้นมาเด้อลูก มันตกน้ำเด้อ นี่
เอาเนี่ย
มันบ่เห็นบ่ค่ะบ่
จัก เก็บเอาในหนทาง
มัดเท่าไหร่หำ
มัดใส่ยาง
เออ
โอ้ยสิเอาข้าวมาติดหูดังมีผู้เด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็สุกลงหัว
ถิ่มมีผู้ลงตุ้ม มีผู้กระทือขึ้นมาแล้วเนาะลูก
เขา ติดหูดังแล้วก็สุกลงหัวแล้วมีผู้นะ
เอาตัวใหญ่ให้ตัวน้อยลูก
ถ้าเขาหวานน้ำบ่เป็น
โอ้ยว่าบ่เป็นซ้ำ บ่โตนซ้ำ เออ
อ่านหวายได้อยู่
คันได้อ่านนะว่าได้อยู่ซ้ำ
ดันขนาดได้นี่นะ มันนี่เลย
โอ้ยอันเก่าเลยจับมาลูกเอ้ย
บ่มีปลาขอเลี้ยงอันลูกบ่ มันมีเลิกมันต้องดันแน่นอนพี่น้องนะ ปีนี้ว่าฝนสิบ่แล้ง
ไปเบิ่งหน่อยอย่าพอรุด
ไปเบิ่งอยู่เทิงพู้นไปมันพอรุดน้ำขึ้นแล้ว
เก็บจากยางมาให้หน่อย
นี่เจอ
จากยางแค่นี้แหละ
เอาดึกมาลูกดึกมาพี่ ดึกมาแห้งๆ
นี่แม่แพง
โอ้บ่าวไว ปีนี้ว่าฝนสิบ่แล้งบ่แห้งกว่าเก่าบ่บ่าวไว
แม่น ปีนี้ว่าพ้นสิบ่แรง พี่กายนี่ว่าพ้นแรงมันอยู่นี้พี่น้องนี่ บ่ตั้งจักหั่น ปีนี้ <laughs> ย้อนว่าพายรู้คันว่าแนวหนึ่งก็ได้ พายประธานขาด เกี่ยอะไรนะ
พายประธานที่เฮาเคยพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะตอนสอบพายประธานตอนนั้นเนาะ มันหัวมันก็เลยน้ำก็บกเบิด แล้วฝนก็ยังบ่ตก สงสัยบ่าวไว้สิได้กินปลาอยู่ปีนี้
<laughs> น้ำลายยังไม่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย สิหาเราบัง หาเราบังพอกันเนาะว่ามันสินุดหรือไหน อย่าหันอย่าหียันปีงแน่ ปีงจัก
เจ้าแขนพอตอนนะมาแล้ว แม่แร่บอกสายยางรุดเลยพี่น้อง เอาไว้กะ เจ้าเขาเจ้าเขา
คุณ เห็น เอ้ยบอกเอ้ยว่าหมูเทน
วางนี่มันเป็นโนน
ก็เงาเลย
วางนี่มันเป็นโนนมันขึ้นโนนมันก็เลย เป็นแบบนี้
แม่นตีน่ะ น้ำนี่
มันกระดัน
น้ำแล้วยังไม่
<laughs>
โอ้ยหำ ยังมาได้ท่อตัวนี้น่ะ
เออท่อมันอันไว้มันทัน
เออ
แม่เล่เห็นหางหนู
ไอ้ดู
มันก็ทำวัดคือกันเลย
เห็นหางหนูออกจากท่อ ป้าท่อมันบ่มีลูกหนูบ่
ไม่ค่ะ กูว่าไม่สามารถจะใช้บุตรออกมาไปเอาเพื่องมานุนเนี่ยมันคือได้วะ
ช่วงเห็น แม่นครับไป
มีหางหนูมันหลักเขามันเรามาสยางบ่ได้ เนาะ
โอ้ยอยู่ลูกสาวกูเลย
งอกขึ้นมา งอกกันมันใส่ เข้า
เป็นอะไรบ่าวไว้ มีบ่บ่าวไว้ลูกหนู คันมีมันไปตามสายยางอะเนาะรู้แต่ เอาไปยังสิบ่เห็นนี่นะนี่หนูกองอยู่เพ่งนี่
รู้ใช่ป่ะ
แม่นหรอวะหรือยัง ดำๆน่ะอุ้ยนกเด้อ อุ้ยมีแต่นกอะไรนะอะไร
แม่นห้างน้องห้างนอก
อ้าว นี่นะอันนี้
ตายแล้ว
เหยียดกระดองแล้วเลย
เขียนมา
เหยียดกระแด
อัน มันยันเลยจนเอื่อยง่ายล้างแอกเลย โอ้ยเอ้ยว่าน้ำคือแห้งแท้
นี่ อุ้ยมีแต่หางนกนี่ว่า
ไผผัดเอาอันไหนเขาเอ้ยวะ พระเมนนกเห็ดห้างใส่
ห้างจะถอลงตุง นี่ดินี่เหยียดกระแด
ตายแต่เนาะ
มันหากระต่ายของน้ำถังแล้วเนาะ
อยู่ประมาณนั้นแต่พูดได้
เออข้าง
ตัวมันตาย
อ๋อเธอ ใต้บางน้ำถังนี่ได้ไว้ เอาไปจี่โลดแน่นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆตุ้ยๆ
เอาอันนี้มาใส่ไว้เลยนะ แล้วเบิ่งก็ค่ะขอแนวตั้ง
กินยาทาดอก
มีแต่ตัวใหญ่ๆตุ้ยๆไว้ มันหากระต่ายบางใดนี่ บางน้ำถังมันนี่แหละ
อย่าถ่ายคลิปด้วยทางดอกน้ำด้วย
เป็นได้บ่าวไว้
อันนี้ก็เคลียร์ลงตัวแล้วพี่น้องเอ้ยท่อรุดสนั่น ท่อรุดสนั่นย้อนว่า ท่อน่ะสอดไว้ในนะเฮือน สอดไว้ในอันนี่คือ
ตลาด
ละนกละมาเฮ็ดทางใส่
เข้าไปโบได้เบิ่งเนาะ
ไปเอากับช่างไปเอากับสั้นออกว่าสั้นออกเบิดแล้วคู่ออกคู่ออกก็ได้เป็นกระสอบตัวก็สั้นออก
ตัวจะคู่ออกได้
แต่บัดนี้มันยังมาฆ่าพี่น้องบัดนี้มันแล่นมาอัดหัวมันแบบท่อรุดนะ
ว้าเด้อ และ อันโตทางออกนั้นมีโตมันอยู่นอก
บ่เห็นกัน
เห็นทางมันบ่
เห็นทางมัน
อันนี้ประเทศโตเนาะ
มันนี่มันลงมามันแบบว่ามันออกมาเบิดเด้มันลาย ปอนลงปอนลงครับ
อยู่กลางเพื่อนไอ้ตุงวะ นกกระจาบ
นกกระจาบ เอาห้างไก่เอาขี้เหงื่อขึ้นไปเฮ็ดห้าง นี่มันดูดน้ำแล้วว่ามันแล่นมันตันวันเดียวมาโฮมวันเดียวไป จะมาท่อขาดซะนั่น
เมื่อยบ่
ท่อรุดซะนั่น
ตอนทอรุดเมื่อยบ่
เมื่อเติบอยู่จะแม่นผ้าพันแข้งพันไม้ก็ได้
ตอนนี้
ผ้ารุดมือปุดโล
พันเลี้ยง
จักจะว่าพันบ่จักบ่เห็น
เลือดออกแล้วปะจ๊ะ
บ่คือสิแม่นบ่ได้พันบ่ได้แสบ พันมุดรุดมือมือเปียกผ้ารุดมือ
ขนมอาหารไม่ได้สอบหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวไว้อินดี้นี่เด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแห้งเนาะ <laughs> พี่น้องที่เขามาเบิ่งครับส้มคลิปแต่ต้นจนจบมาคอมเมนต์เนาะขออยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องสบายดี